ยังครับ เดี๋ยวพี่
ชีสของโปรดเลย
เดี๋ยวพี่ไป
กินเปล่าๆกันนะ ได้ไหมพี่
เดี๋ยวพี่ไปเพิ่มใหม่
ขอกินเปล่าๆกันนะ
ได้เลยค่ะ ชอบใช่ไหม
ชอบกินเล่น
อร่อย
อ่ะเทให้หมดเทให้หมด
เขียนว่าเขาต้องเข้าระบบ
มันเข้าได้เลยนี่นะคะ
นี่เหรอเชื่อมต่อ
เดี๋ยวโทริจะพาเพื่อนๆไปอบพิซซ่า <coughs> ในสูตรซาไกนะครับ
อย่าเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวควันสักครู่ค่ะ นี่ถ่ายไปแบบนั้นแหละ
โอเค
เพื่อนพิซซ่ามาแล้ว
ว้าว
กินแล้วนะ
น่ากินจังเลยกินได้เลยฝีมือโทริเลย ยู
วิเยอะ
เป็นไงคะน้องโทริ
หวานนิดนึง
แล้วยืด
ยืดเลยยืด